นิโคล-แมวจิรศักดิ์พร้อมหน้าจัดวันเกิดให้น้องทิกเกอร์ ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องทิกเกอร์ ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องสำหรับแมวจิรศักดิ์และนิโคเทริโอ โดยทั้งคู่นั้นยังคงสถานะไว้เป็นแค่เพื่อน และช่วยกันดูแลลูกชาย ล่าสุดแมวและนิโคทั้งคู่ได้แท็กทีมร่วมกันฉลองวันเกิดอายุ 17 ปี ให้กับลูกชายน้องทิกเกอร์แบบอบอุ่นสุดๆ โดยนิโคได้ออกมาโพสต์ภาพโมเมนต์ครอบครัวสุดน่ารัก พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy 17th Birthday Dinner with Family and Friend งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารัก อบอุ่นของครอบครัวนี้กันอย่างมากมาย ความรักสวยเสมอค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า สุขสันต์วันเกิดครับทิกเกอร์ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า Happy Birthday ครับน่ารักมากๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ